คลิปนี้นะผมก็จะสอนเทคนิคการอินทิเกรตด้วยการแยกส่วนก็คือ by part นั่นเอง ตัวนี้จะเป็น เอ่อการอินทิเกรตที่เป็นกำหนดตัว u กับ dv เฉพาะด้วยเหตุผลที่ว่าการอินทิเกรตไม่สามารถแจกได้ในการคูณและการหาร บางทีต้องแยกส่วนที่จะคิด หลักการของมันก็คืออินทิเกรต u dv เนี่ย จะเท่ากับ u คูณ v ลบ อินทิกรัล v du นี่คือส่วนสำคัญของมัน ถามว่าแล้วคุณอินทิเกรตอ่ะจะแยกได้ยังไงว่าอะไรคือ u อะไรคือ dv คุณต้องแยกนะ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นเรื่องนะ การแยก u กับ dv อืมตรงไหนดิ นี่แล้วกัน การแยกนะ u กับ เอ่อ dv เวลาคุณจะคิดแยกส่วน กรณีแรกเลยผมจะบอกเลยนะ กรณีพวกนี้ก็คุณจะเจอในรูปทั่วไปพหุนามเงี้ย คุณเจอกับชี้กำลังก็คือพวก exponential เนี่ย ประมาณนี้ พหุนามกับเลขชี้กำลังคืออะไร เช่น เช่น ผมให้ กำหนดตัวแปรให้คุณรู้จักก่อนนะพหุนามเช่น x e กำลัง x ประมาณนี้นะ รูปแบบที่สอง พหุนาม บวกกับตรีโกณมิติ อ่าตรีโกณเฉยๆพอ เช่น คล้ายๆกับมีตัว x กับ sin x อย่างนี้ นี้ คุณต้องรู้นะ รูปแบบที่สาม พหุนาม บวกกับ ลอการิทึม เช่น x log x ประมาณนี้ รูปแบบที่สี่ พหุนามส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยพหุนามนะ เออบวกด้วยตรีโกณ ขอผมขอเขียนย่อๆแล้วกันผกผัน เช่นเอาง่ายๆเลย x เอ่ออะไร arc sin x ประมาณนี้ นี่ รูปแบบที่ห้า ชี้กำลังอ่าอันนี้ไม่ใช่พหุนามนะเป็นตัวประกอบ ชี้กำลังบวกกับตรีโกณ เช่น เอ่อ e ยกกำลัง x sin x ประมาณนี้ นี่คือ มันจะมีอยู่ประมาณห้ารูปแบบทั่วไปแบบหลักๆหน่อยแบบอื่นก็มีนะผมบอกว่าอันนี้ประมาณเดี๋ยว จะพูดถึงการแยก u กับ dv ที่เรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะทีนี้ ถามว่าคุณจะแยก u กับ dv เนี่ย ได้ยังไงอืม เดี๋ยวผมพิสูจน์ตัวนี้นิดนึงก่อนก่อนที่ผมจะมาขึ้นนะนี่คือพหุนามกับตัวต่างๆที่คุณจะเจอ ผมจะพิสูจน์ตัวนี้นิดนึงก่อนว่าไอ้สูตรเนี้ยมันมายังไง หวังว่าเอ่อพิสูจน์นิดนึงนะพิสูจน์เล็กๆนะจะได้รู้เลยแล้วผมจะลบกระดานแล้วก็จะแยก u กับ dv พิสูจน์ หวังว่าคุณคงจำได้ถ้าสมมุติว่าคุณ diff อ่า u คูณ v นะผมไม่ไม่บอกว่าเป็น by อะไรนะมันจะเป็น หน้า diff หลังนะ u dv บวกหลัง v du และสังเกตว่าผมจะ integrate ในตัวนี้ <coughs> ผมย้ายไปก่อน อะไรเพราะฉะนั้นเอ่อ d u คูณ v เนี่ยลบกับ v du ใช่ไหมเท่ากับ u dv ผมขอเอาตัวนี้นะมาฝั่งนี้ ผม integrate u dv เท่ากับ integrate หมดนี่เลย diff u คูณ v เนี่ยลบกับ v du ผมกระจาย integrate ตัวนี้เข้าไป กระจายเข้าไป integrate กับ diff เจอกันมันจะหายไปมันจะเหลือแค่ u คูณ v ลบ integral v du นี่ไงนี่คือบทพิสูจน์ของมัน และทีนี้คุณผมก็บอกไปแล้วว่ารูปร่างหน้าตาของโจทย์ที่คุณจะเจอจะลักษณะแบบนี้ ทีนี้ผมจะมาแยกละเดี๋ยวขอลบกระดานครับ อ่าทีนี้ผมพูดนะการแยก u กับ dv นะผมขอบอกว่าโจทย์การแยกตัวนี้ผมให้ไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันอาจจะมีโจทย์ยากๆอยู่ด้วยแต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ผมจะให้คุณดูผมจะทำเป็นตารางเลย ว่าอะไรคือ u อะไรคือ dv อ่ะสมมติ คุณ integrate แล้วนะ เอ่อ x e กำลัง x เนาะอันนี้คือพหุนามกับอะไร exponential อันนี้บอกนี่คือ u นี่คือ dv u ก็คือว่า ส่วนใหญ่นะจะให้เป็นพหุนามดู x ปึ๊บ ส่วน dv ก็คือที่เหลืออ่า dx ผมลืมขอโทษนี่ e กำลัง x dx นี่ เห็นเนาะ นี่คือรูปแบบที่หนึ่งที่ผมบอกไปตัวที่สองก็คืออะไร เช่น อ่า integrate พหุนามกับไตรโกณ sin x อย่างเงี้ย dx u คุณก็จะเป็นพหุนามอีกเช่นเคย u คุณจะเอามา diff นะส่วน dv เนี่ยคุณจะเอามา integrate นั่นเองนี่คือความหมายว่าทำไมกูถึงต้องใช้ อ่าตรงนี้ ก็เป็นที่เหลือ sin x dx เนี่ย อ่ารูปแบบที่สามนะที่ผมบอกไปนะเป็นพหุนามกับ logarithm x log x dx ให้ระวังตรงนี้อย่าลืมผมบอกว่า u คุณเอามา diff อันเนี้ยคุณ diff ได้และตัวนี้เอามา integrate สังเกตว่า log x ตัวเนี้ยมัน integrate ไม่ได้มันต้อง diff ได้อย่างเดียว คุณต้องให้ u เป็น log x ที่เหลือก็จะเป็นพหุนามไปนะ x dx เนี่ยให้ระวัง ส่วนใหญ่เป็นพหุนามจริง แต่ว่าไอ้ log เนี่ยมัน integrate ไม่ได้มันเอามา diff ดิสามอ่าตัวสี่ละ เช่นเดียวกันกับตรีโกณมิติใช่ไหมกับไอ้ x กับ arc sin อย่างเงี้ยอ่ะ arc sin x dx ไอ้ตัวนี้ integrate ไม่ได้ มันไม่มีสูตรขนาดนั้นหรอก คุณต้องเอามา diff ไอ้ diff อะ diff ได้อยู่ คุณก็ให้ u เป็น arc sin x เนี่ยแหละ ส่วน dv ก็ที่เหลือ x dx ตัวสุดท้ายตัวที่ห้าไอ้ตัวนี้ผมขอแยกเลยตัวเนี้ย ไอ้ตัวที่ห้านี่คือที่ผมบอก integrate อะไร ฟังก์ชันชี้กำลังกับตรีโกณอย่างเงี้ย sin x dx เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองประเด็น ไอ้ตัวที่ห้านะ แบ่งออกเป็นสองประเด็นว่าคุณจะให้ u เป็นอันนี้ก็ได้ เป็นชี้กำลังและ dv ก็เป็นที่เหลือ dx หรือนี่มันเกิดมาสองประเด็น คุณจะให้ u เป็น sin ก็ได้ เป็นตรีโกณก็ได้ อันนี้ก็เป็นที่เหลือ แต่อย่าลืมว่าไอ้ข้อห้าเนี่ยผมขอเขียนขยายความนะ ข้อห้าลากมานี่ปั๊บ คุณจะต้อง integrate สองรอบ สองรอบ และอย่าลืมคุณต้องกำหนด u หนึ่ง u สอง ก็คือว่า เอ่อ ถ้าคุณใช้ เอ่อ ใช้ชี้กำลังนะ เป็น u รอบสองก็ต้องใช้ชี้กำลังด้วย รอบสองด้วย เช่นเดียวกัน ถ้าคุณใช้อะไรตรีโกณเป็น u รอบสองด้วยนะ ไม่งั้นแม่งไม่หลุด นี่แหละ นี่คือโจทย์ที่เรียกว่าเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการกำหนด แต่มองภาพแรกๆ คุณอาจจะดูไม่ออกเนี่ยผมพอแยกมาให้แล้ว แล้วมาลองดูโจทย์ดีกว่า แล้วคุณจะรู้ว่าลักษณะของการทำอ่ะเป็นยังไง อ่ะแล้วมาดูโจทย์ดีกว่าตัวอย่างที่หนึ่งนะ ผม integrate อะไร x กำลังสอง e กำลัง x dx หลักการก็คือนี่คืออะไรพหุนามกับชี้กำลัง คุณต้องให้ u เป็นพหุนาม ตอนแรกอ้างก่อน อ้างสูตรก่อนเขียนแม่งก็ไปเถอะเยอะๆ จากผม integrate อะไร u dv ฮะ เท่ากับ u คูณ v ลบ integral v du ซึ่งผมบอกไปแล้วว่า u ที่คุณกำหนดเนี่ยคุณจะมา diff ส่วน dv คุณจะมา integrate ไอตัวเนี้ยก็บอกดิให้อ่า u เท่ากับอะไร x กำลังสอง dv เท่ากับเท่าไหร่ e ยกกำลัง x dx โอเคเนาะนี่คือลักษณะของมัน ผมสังเกตนะด้วยประสบการณ์ที่ผมทำมาเยอะ ไอ้ข้อเนี้ย by parts สองรอบ ก็คือกำลังดูจากมันต่างก็จะเห็นเลยเนี่ย ค่อยๆดูไป อ่า u ผมบอกเอามา diff นะ คุณ diff ดิ du เท่าไหร่ diff มา สอง x dx มันไม่มีตัว by นะ v คุณต้องเอามา integrate อันนี้คุณจะน่าจะได้นะ integrate ทั้งสองข้างเนี่ย integrate e กำลัง x ก็ได้ e กำลัง x แหละแต่ไม่ต้องบวก c เนี่ย integrate นี่ก็หายตัว d ไป integrate e กำลัง x ก็ e กำลัง x โอเค แทนค่า แทนค่า เออ แทนค่ายังไง ก็อะไร นี่ไง integrate อะไรเอ่ย u ก็คือ x กำลังสอง e กำลัง x dx เนี่ย นี่คือ integrate u dv จะเท่ากับ u คูณ v uv นี่ไง ดูดิ x กำลังสอง e กำลัง x ลบ integral อะไร v du v คือ e กำลัง x นี่ v e กำลัง x du คืออะไร สอง x dx แล้วคุณลองจัดรูปใหม่ มันจะเป็น x กำลังสอง e กำลัง x นี่ผมดึงขอดึงอะไรออก ดึงสองออกมาแล้วกัน ลบสอง integrate x e กำลัง x dx พอมาเจออีกปั๊บ ไม่มีสูตรอีกแล้ว อันนี้ต้อง by part อีกรอบหนึ่ง คุณต้องกำหนดตัวแปร u ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเพื่อไม่ให้ซ้ำกันกับตัวเมื่อกี้ ผมกำหนด u ไปแล้ว ผมกำหนด u หนึ่งให้ u หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ นี่จากนี้นะ นี่คุณตั้งเป็นสมการที่หนึ่งไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรอแทนค่า u หนึ่งก็คือ x พหุนามเหมือนเดิม dv หนึ่งก็คืออะไร e ยกกำลัง x dx อ่าก็ดิฟเหมือนเดิม du หนึ่งเท่ากับ dx v หนึ่ง integrate เหมือนเดิมเลยก็ e กำลัง x ธรรมดา เพราะฉะนั้นผมตัดจากไอตัว part นี้มานะ integrate x e กำลัง x dx เนี่ยเท่ากับ integrate u dv u หนึ่ง dv หนึ่งนะ ก็คือ uv ก็คือ x e กำลัง x ลบ integral v du e กำลัง x dx อันนี้ integrate ได้ปกติละ เห็นไหมไม่มีตัว x ขวางกั้น ก็ใส่ไว้ดิ x e กำลัง x ลบ integrate e กำลัง x ก็ e กำลัง x นั่นแหละ จริงๆมันคือมันมีบวก c แล้วกัน เนี่ยผมใส่ไปเลยบวก c แต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่รวบเลยทีเดียว อันเนี้ยสองผมก็ไปแทนในหนึ่งเอาไปใส่ดิ เพราะฉะนั้น integrate x กำลังสอง e กำลัง x dx เท่ากับ ลอกมาเนี่ย x กำลังสอง e กำลัง x ลบสองฟับไหน นี่หมดยกมาเลย x e กำลัง x ลบ e กำลัง x วงเล็บปิดใหญ่บวก c ไอตัวนี้คือ c ของทุกตัวที่มารวมกัน อ่าจัดเพื่อความสวยงาม x กำลังสอง e กำลัง x ลบกระจายสองลบสองเข้าไป สอง x e กำลัง x บวก สอง e กำลัง x บวก c เสร็จแล้ว แต่อย่าเพิ่ง คุณเห็นดูแล้วแบบโอ้โหแม่งลำบากลำบน เดี๋ยวผมมีสูตรลัดให้ด้วย เดี๋ยวจะบอกไอ้ตัวอย่างที่หนึ่งอะสูตรลัดโคตรง่ายโคตรไวอะอ่ะดูแค่ตรงนี้ก่อน คุณต้องรู้ทั้งสองวิธี ทีนี้ตัวอย่างเดิมผมให้ดูสูตรลัด อ่ะเขียนไปเลยลัดนิดนึงก็คือมันลดทอนมานั่นแหละผมเขียนเก็บไอ้คำตอบไว้เพื่อต้องการเทียบว่าแม่งเหมือนหรือเปล่า ไหนๆคุณก็รู้แล้วอันนี้มัน by part สองรอบใช่ป่ะคุณก็กำหนดไปดิอะไรคือ u อ่ะ เนี่ยอ่ะผมใส่ปั๊บอะไรคือ dv นะนี่ u นะ อันนี้ dv นะตอนแรกผมกำหนดอะไร u คือ x กำลังสองใส่ไปดิ dv คือ e กำลัง x เอาแค่นี้ไม่ต้องไม่ต้องจริงๆมันต้องใส่ dx นะแต่ไม่เป็นไร ผมจะบอกว่า u คุณจะ diff มาเรื่อยๆ ส่วน dv ตัวนี้คุณจะ integrate ออกมาเรื่อยๆอ่า diff มาได้อะไรตัวนี้ สอง เอ็กซ์ diff ได้อะไรสอง diff ได้อะไรศูนย์ เนี่ยหมดแล้วนะ integrate e กำลัง x แม่งได้เหมือนเดิมหมดเลย e กำลัง x e กำลัง x e กำลัง x เหมือนเดิม และทีนี้เพราะฉะนั้นผมจะตอบแล้วเนี่ยเนี่ยผลการ integrate อย่าลืมว่าคุณจะคูณไขว้ทะแยงลงมาดู อะไร บวกคุณต้องสลับเครื่องหมายด้วยนะเว้ย ลบ บวกแต่จริงๆตัวนี้มันก็ e กำลัง x อะแต่มันเป็นศูนย์ก็เลยไม่ ไม่ได้คิดดูนะดูคำตอบนะนี่เสร็จแล้ว ได้คำตอบอะไร x กำลังสอง e กำลัง x อะไรต่อลบ สอง เอ็กซ์ e กำลัง x ยังไงต่อ บวก สอง e กำลัง x c ใส่เองด้วย บวก c สังเกตบ้าม เสร็จแล้วกูไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย ยังไว เอาวิธีนี้ไว้ใช้เผื่อที่ว่าเออคุณรีบๆหน่อยแล้วอยากเช็คคำตอบเนาะคุณจะให้มากำลังแปดผมก็ทำได้กันลากแม่งยาวลงมาแต่ถ้าทำวิธีเต็มโหแม่งยาวชิบหาย อ่ะแค่นี้แหละเดี๋ยวดูตัวอย่างที่สอง